คนมา
สวัสดีตอนเช้า นี่คือเสียงจากอุ้มชูฟาร์ม มาอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาวันนี้จะพาทุกคน ไปเก็บเห็ดกันนะคะ อุปกรณ์เก็บเห็ดก็มีดังในคลิปค่ะ มีมีด หาตะกร้าไม่ได้นี่นะคะ ก็เอานี่เลยนี่ เดินไปเลยค่ะท่านผู้ชม เห็ดพ่อจงให้เก็บนะคะ ไปโลด มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ พี่น้อง นี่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  ครั้งแรกกับการเก็บเห็ดปวก หรือเห็ดโคลนนะคะ ทุกคน ไปกันเลย ใส่หลักมันอยู่จังได มือนั่นนะ มือนั่นนะที่เฮาเห็น นี่พี่น้อง ว้า เด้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 เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ นี่ อันนี้ก็แม่นนี่นี่นี่พี่น้อง นี่ก็แม่นนี่นี่ก็แม่นกำลังขึ้น อีกวะ นี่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  พี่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 เฮ้ นั่นนั่นนั่น เด้ เด้ พาเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง นี่อีก
Wow.
นี่อีกนี่อีกนี่อีก อ้าว นี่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  เห็ดปวกเห็ดปวก
Wow.
เห็ดปวกจิกเพิ่นว่านั่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ นั่นพี่น้องนี่นี่นี่ อยู่พี่อีกพี่อีก พี่อีกเขาเก็บไว้มันสิใหญ่บ่นี่
Yes!
ใหญ่บ่นี่ใหญ่บ่นี่ อยู่ใส่อีกเนาะอยู่ใส่อีกเนาะ ว้ายพี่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  ว้ายพี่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  พี่พี่พี่ พี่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  มีอีกบ่ พูดอะ นี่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  มันมีมันกับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะโอ้ปวด พี่นะพุ่นพุ่น นี่หมูนี่ หมูนี่ โอ้มันลึกได้นี่ฮะ ทั้งที่ออกบ่ นั่น เก็บกันเลย นั่นฮะ อันนี้ อันน้อยๆจะออกมาลดละ อืมบ่ได้นี่ มันสิ มาออก บ่ออก เดี๋ยวนะ อ้า นี่ แต่พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า เก็บเอาโลด อ้ามันหัก น้อยๆนี่ก็เอาพี่น้อง อ้าพี่น้อง โอ่งพี่น้อง เละไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็เละ จักสิใหญ่บ่